โอเค ได้ละ อันนี้เราก็จะมีเหล็กแล้วก็จะมีทองแดงที่เก็บแล้วนะ ตอนนี้เดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องทำยังไงนะลืมไปแล้ว เอ่อ เราจะผลิตเครื่องประกอบเลเวลสองขึ้นมา ต้องใช้ heat sink อีกสิบเหรอ เอ้ย เรามีแล้วนี่ เออ ผมมีแล้วเครื่องประกอบเลเวลสองนี่ไง อ่ะ มันต้องใช้ไฟนะทุกคนครับ จะผลิตอะไรดี ผลิตเอ้า เดี๋ยวนะ heat sink อะ heat sink มันเป็นเครื่องประกอบเลเวลหนึ่งเหรอเฮ้ยผมลืมไปแล้วนะอ่าใช่ heat sink เป็นเครื่องประกอบเลเวลหนึ่งทุกคน ถ้างั้นแล้วเอา heat sink เข้ามาใส่ตรงนี้ ใช้อะไรวะ ใช้เตาหลอมด้วย โอ้โห เอาเตาหลอมไปก่อน เตาหลอมสักสองอันไหมอ่ะเตาหลอมหนึ่งอันพอ แล้วก็ลงไป โอเคครับ จากนั้นก็เป็นที่เก็บนะ ที่เก็บที่เก็บไอเทมเอาผมมีหนึ่งอัน โอเค งั้นอันนี้เก็บมาก่อนแล้วกันทุกคน ผมยังไม่มั่นใจว่าต้องทำยังไงนะ แท่งทองแดง อ่า แท่งทองแดงก็ต้องผลิตเป็นแท่งทองแดงใช่ไหม อันนี้ไม่มีใช่ไหม งั้นผมเอาแท่งทองแดงมา ก้อนทองแดงมา เอามาให้หมดเลยห้าสิบอัน โอเค แล้วก็ผลิตเป็นแท่งทองแดงนะครับ